สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 นะคะ ตอนนี้พ่ออยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ พ่ออยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ มาโรงพยาบาลตอน 4 ทุ่ม มาโรงพยาบาลตอน 4 ทุ่มนะคะ พ่อเขาหนาว เขาหนาวแล้วก็เลย ใส่เสื้อให้3ชั้น พอใส่เสื้อเสร็จเขาก็บอกว่า อยากจะมาโรงพยาบาล <laughs> แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่า เขาเป็นอะไร ปกติอะเวลาเขามาโรงพยาบาลอะเขาจะบอกว่าเขาแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย หายใจไม่ออก แต่รอบเนี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร ก็เราก็เลยบอกอาการหมอไม่ถูก วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> ก็เป็นห่วงพ่อเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ตอนขึ้นรถมา เขาก็บอกว่า เขาอะหายแล้ว แล้วพอมาถึงโรงพยาบาล หมอบอกเป็นไรมา เขาบอกว่ามึนหัวอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้เขาก็เลยให้พ่อ นอนอยู่ในห้องฉุกเฉิน แล้วก็เอาไอ้ที่ครอบเนี่ย ครอบจมูก สงสัยพ่อเขา สงสัยไม่ได้ว่าเป็นอะไร พ่อเขาอยากจะมาโรงพยาบาล แต่ตอนที่ขับรถมาใกล้ๆจะถึงโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็บอกว่าหายแล้วว่าเงี้ย บอกดีขึ้นแล้ว แล้วก็ถามว่าจะกลับบ้านไหม เขาก็บอกว่ายังไม่กลับ ไปให้หมอดูก่อนว่าเงี้ย ตอนนี้พ่อก็อยู่ในห้องฉุกเฉิน ก็มีแม่ มีพี่หนุ่ย พี่คนโต ก็หลาน แล้วก็พี่เขยคนโตขับรถมาส่ง แต่ช่วงนี้พ่อเขาก็แบบเดินไม่ไหวแล้วหมดแรง ขาเขาก็ยืนไม่ไหวอะไรเงี้ยอ่อนแรง เดี๋ยวใส่แมสกัน เขาอยู่ในเนี้ย ห้องฉุกเฉินอยู่ตรงเนี้ย อืม อืม
เขาเรียกไปโรงพยาบาล
สวย
เวลาหรือยังก็ต้องบอกเวลามาให้ถูก
อืม อืม <chuckles>